สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็วันที่ 18 พฤษภาคม ปีพ.ศ. 2564 ครับ เช้าวันนี้ก็ตื่นมาตอนเช้าพาท่านผู้ชมไปเดินเที่ยวที่หาดบางแสนกันครับไปเดินออกกำลังกายครับอย่าเรียกว่าไปเดินเที่ยวเลยไปเดินออกกำลังกายยามเช้ากันครับ ท่านผู้ชมครับท่านก็คงทราบอยู่แล้วครับว่าช่วงนี้ที่สถานการณ์ที่ประเทศไทยเนี่ยนะครับช่วงวันที่ 18 พฤษภาคมคือมันตั้งแต่ต้นเดือนเมษายนเป็นต้นมาเนี่ยนะครับประเทศไทยก็เจอโควิดระบาดรอบที่3นะครับก็ เผยแพร่มาเรื่อยๆช่วงสงกรานต์ก็กระจายไปเรื่อยๆจนทุกวันนี้เนี่ยนะครับ 2-3 วันวันนี้เนี่ยต่อวันเนี่ยมีผู้ติดรายใหม่ ขึ้น เพิ่มขึ้นใหม่เนี่ยเกือบวันละเกือบหมื่นคนแล้วฟังตัวเลขแล้วก็น่าตกใจมากเลยนะครับมันก็เริ่มต้นตั้งแต่ทองหล่อคลองเตยแล้วตอนนี้ก็มาช่วงวันนี้เนี่ยครับข่าวดังก็จะมาจากคุกนะครับจากคุกมาไม่ว่าคุกที่ กรุงเทพแล้วก็มีข่าวว่ามีคุกที่เชียงใหม่ด้วยนะครับก็ติดกันเพิ่มเยอะแยะมากมายแล้วก็มีจำนวนผู้เสียชีวิตเนี่ยนะครับจากโควิดเนี่ยก็เพิ่มจำนวนมากขึ้นเป็นวันหนึ่งเกือบ30รายนะครับในช่วงระบาดรอบที่3เนี่ยนะครับก็มีคนเสียชีวิตเพิ่มขึ้นเยอะมากก็ หลายร้อยคนแล้วล่ะครับก็ถือว่าเป็นการสูญเสีย ประชากร ครั้งหนึ่งที่เยอะแยะเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่ก็เป็นผู้สูงวัยเพราะว่า ประเทศไทยเนี่ยก็ยังไม่ได้มีการฉีดวัคซีนกันอย่างทั่วถึงนะครับเราก็อาจจะเริ่มช้าจากประเทศอื่นๆนะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่โดยเฉพาะ สถานที่ที่มันเป็นเยอะมากเลยก็คือกรุงเทพมหานครนนทบุรีสมุทรปราการปทุมธานี สมุทรสาครอะไร จังหวัดที่ล้อมรอบกรุงเทพเนี่ยเขาบอกเกินครึ่งเลยนะครับที่คนติดรายใหม่เนี่ยมันมาจากกรุงเทพนะครับเป็นส่วนใหญ่กรุงเทพและปริมณฑลส่วนที่จังหวัดชลบุรีเนี่ยนะครับตอนนี้ก็ ถึงจะอยู่ใกล้กรุงเทพแต่ว่าก็ วันนี้นะครับก็มีดูรายงานแล้วก็มีผู้ติดรายใหม่ก็ประมาณ40กว่าคนนะครับผู้เสียชีวิตก็ ยังไม่เยอะมากแต่ว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยส่วนใหญ่ก็ไปอยู่ที่กรุงเทพมหานครแล้วก็ส่วนใหญ่ก็คือเป็นคนที่ผู้สูงวัยแล้วก็เป็นคนที่มีโรคประจำตัวนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้อง พยายามเข้าคิวกันเพื่อจะฉีดโควิดนะครับ ในช่วงเช้าวันนี้เนี่ยนะครับ สถานการณ์ก็ได้คุยกับเพื่อนตอนนี้โลกมันก็แคบลงนะครับผมก็คุยกับเพื่อนชื่อ คุณอ้อยนะฮะคุณอ้อยเนี่ยเป็นเพื่อนผมที่ไปอยู่ที่อเมริกาก็เล่าให้ฟังว่าที่อเมริกาเนี่ย ตอนนี้เนี่ยสถานการณ์เขาดีขึ้นมากแล้วนะครับอย่างลาสเวกัสเนี่ยตอนนี้เขาก็ เปิดเกือบ 100% แล้ว บ่อนคาสิโนเขาเนี่ยก็จะเปิดเกือบ 100% แล้วนะครับก็ สถานการณ์เขาก็เริ่มผู้ติดรายใหม่ทั่วประเทศนี้ก็จำนวนไม่เยอะผู้เสียชีวิตก็ไม่เยอะแล้วนะหลังจากที่เขาเปลี่ยนประธานาธิบดีอะไรนะครับก็สถานการณ์ก็ดีขึ้นโดยลำดับนะครับประธานาธิบดีคนเก่าเขาเนี่ยก็ไม่ค่อยสนับสนุนให้ฉีดวัคซีนไม่สนับสนุนให้ใส่หน้ากากอะไรกันอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็พอเขาเปลี่ยนประธานาธิบดีเนี่ยเขาก็สถานการณ์เขาดีขึ้นมากสถานการณ์เขาจะเริ่มปกติใช้ชีวิตกันจะแบบปกติเพราะว่าประชากรเขาเนี่ยทั้งประเทศก็ประมาณ300กว่าล้านคนเนี่ยนะครับเขาได้ฉีดวัคซีนไปแล้ว200กว่าล้านอ่ะเพราะนั้นก็ถือว่ารวดเร็วมากตอนนี้ก็ ผู้ติดรายใหม่ก็น้อยการฉีดวัคซีนผมได้ฟังคุณหมอพูดจากรายการคุณหมอเนี่ยนะครับคุณหมอวีรพันธ์เนี่ยท่านก็พูดให้ฟังว่า วัคซีนที่ดีที่สุดตอนนี้ก็คือ วัคซีนที่ได้ฉีดเร็วที่สุดเพราะว่าการฉีดวัคซีนเนี่ยมันก็จะทำให้ร่างกายของเรามีภูมิต้านทานเกิดขึ้น ภูมิต้านทานเนี่ยมันจะเกิดขึ้นถ้าคนเราไม่เคยติดโรคมาก่อนไม่เคยฉีดวัคซีนมาก่อนเนี่ยภูมิต้านทานมันก็จะไม่เกิดแต่ถ้าเกิดคนที่ป่วยมาก่อนแล้วหายก็จะมีภูมิต้านทานคนที่ไปฉีดวัคซีนจะเข็มแรกเข็ม2เนี่ยนะครับก็จะมีการกระตุ้นไม่ว่ายี่ห้อไหนที่เขาทดลองกันอยู่เนี่ยนะครับ ในประเทศไทยผมก็ไม่เอ่ยชื่อแล้วกันก็เขาบอกว่ามันก็เป็นการสร้างภูมิต้านทานให้กับร่างกายเมื่อมีการติดโควิดแล้วเนี่ยนะครับก็จะทำให้โควิดมันไม่ลงปอดแล้วมันทำให้พูดง่ายลดการสูญเสียชีวิตลงนะครับเพราะนั้นก็จะเกิดภูมิต้านทานหมู่เกิดขึ้น ในหมู่ประชากรส่วนใหญ่ของประเทศเพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้การเป็นโควิดเนี่ยมันก็ลดน้อยลงนะครับตอนนี้สถานการณ์ ทั่วโลกก็ ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าที่อเมริกาเขาดีแล้วนะครับแล้วก็เล่าเรื่องต่อเพื่อนก็เล่าให้ฟังว่าที่อเมริกาเนี่ยนะครับมีอยู่ช่วงหนึ่งเนี่ยเขาก็เกิดเขาเรียกว่าอะไรล่ะ เกิดสถานการณ์ที่ไม่ชอบคนเอเชีย China โควิด China ไวรัสอะไรนี่นะครับเขาก็บอกว่า ก็มันเริ่มต้นมาจากการที่ไอ้โคโรนาไวรัสหรือโควิดเนี่ยมันเริ่มต้นที่ประเทศจีนก่อนไงเพราะฉะนั้นคนอเมริกันเนี่ย ส่วนใหญ่เขาก็เลยบอกว่าโอ้ไอ้โควิดเนี่ยนะมันมาทำให้คนอเมริกันตายมันมาทำให้ป่วยกันทั่วประเทศทั่วโลกคนตายเยอะแยะเนี่ยมันมาจากประเทศจีนเขาก็เลยเหมารวมว่าคนเอเชียก็มีหน้าตาคล้ายๆกันนะครับคนไทยฟิลิปปินส์เอเชียจีนเนี่ยนะครับก็หน้าตาคล้ายๆกันหมดผมดำผิวเหลืองเนี่ยนะครับก็ เป็นต้นเหตุก็เกิดสถานการณ์ที่ว่าลอบทำร้ายคนเอเชียไงที่อเมริกาก็มีข่าวนะทำร้ายคนไทยทำร้ายคนเอเชีย ก็ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อเร็วๆนี้นะครับก็สถานการณ์ที่ไม่ชอบคนเอเชียไม่ชอบคนเอเชียที่มาทำให้เกิดสถานการณ์โคโรนาไวรัสนะอันนั้นก็คือเป็นเรื่องที่เพื่อนเล่าให้ฟังแล้วก็ได้คุยกับเพื่อนต่ออีกเรื่องหนึ่งก็คือแหมตอนทุกวันนี้นะครับโลกมันก็ไร้พรมแดนจริงๆเลยนะครับเพราะว่า อย่างเพื่อนเนี่ยนะครับที่อยู่อเมริกาเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยนะครับก็ต้องเขียนจดหมายถึงกันน่ะ หรือไม่ก็โทรศัพท์ทางไกลแต่ถ้าไม่มีความจำเป็นก็ไม่รู้จะโทรศัพท์ทางไกลทำไมเพราะมันก็เสียเงินเสียทองเยอะนาทีหนึ่งก็เป็น100 บาทเนาะนาทีนึงนะครับแต่ว่าถ้าไม่มีธุระจำเป็นจริงก็จะไม่โทรหากันแต่วันนี้มันมีโทรศัพท์ทางไลน์โทรศัพท์กันทางMessenger มันก็เลยทำให้โลกมันแคบลงการสื่อสารมันแคบลงนะครับก็ได้คุยกันเรื่องว่า พอช่วง ที่มันเกิดสถานการณ์ไวรัสอะไรพวกนี้นะครับโลกมันก็เปลี่ยนไปเยอะนะครับ คือ ถ้าเรามาพูดกันเรื่องการใช้จ่ายใช้สอยเนี่ยนะครับก็เราก็จะบอกว่า แต่เดิมเนี่ยนะครับเราก็จะใช้เงินใช้ทองกันเนี่ยสมมติเราอยู่อเมริกาเราก็ต้องใช้เงิน US ดอลลาร์ใช่ไหมเราก็ซื้อของได้ทั่วประเทศแหละนะครับถ้าเราอยู่เมืองไทยนะตั้งแต่เชียงรายจนไปถึงเบตงเนี่ยนะครับเราก็สามารถที่จะใช้เงินบาทซื้อของได้นะไปซื้อแม่ค้าแม่ขายไปซื้อรถยนต์ซื้อที่ดินซื้อบ้านซื้อตึกก็ใช้เงินบาทซื้อได้ต้องหอบเงินไปซื้อนะครับหรือถ้าเราอยู่ประเทศเมียนมาเราก็ใช้เงินจาร์ดซื้อนะได้ตั้งแต่รัฐ เหนือสุดตั้งแต่รัฐ คชินนะไปจนถึงรัฐใต้สุดตะนาวศรีอะไรเงี้ยก็สามารถที่จะใช้เงินจาร์ดซื้อของได้หมดนะครับ ในหนึ่งประเทศก็จะมีสกุลเงินที่ใช้นะครับ ก็ใช้กันไปถ้าจะใช้ข้ามประเทศก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงค่าเงินหรือ transfer exchange กันไปนะครับ ทีนี้เขาบอกว่าในโลกปัจจุบันนี้นะครับก็มันพวกเราก็เข้าไปอยู่ในโลกอินเทอร์เน็ตกันโดยไม่รู้ตัวหรือรู้ตัวนี่แหละทุกวันนี้เราก็อยู่กันในโลกอินเทอร์เน็ตเรามี YouTube เราดู YouTube ก็ต้องใช้อินเทอร์เน็ตเราคุยไลน์คุย Messenger มันก็ต้องใช้อินเทอร์เน็ตโลกมันก็เปลี่ยนเป็นโลกของอินเทอร์เน็ตทีนี้แล้วถ้าเราจะพูดกันว่าถ้าในโลกของอินเทอร์เน็ตหรือในประเทศอินเทอร์เน็ตเขาบอกอย่างนี้นะประเทศที่ใหญ่ที่สุดนะตอนนี้มันไม่ใช่ประเทศจีนประเทศ อินเดียที่มีประชากรเยอะมากไม่ใช่อเมริกาแล้วนะครับก็บอกประเทศที่มันใหญ่ที่สุดก็คือประเทศอินเทอร์เน็ตไงประเทศอินเทอร์เน็ตนะเพราะฉะนั้นประเทศอินเทอร์เน็ตมันก็จะมี เงินที่ต้องใช้ในประเทศอินเทอร์เน็ตไงเงินที่เราใช้ประเทศอินเทอร์เน็ตเราเรียกว่า เงินที่มันไม่มีตัวตน เงินที่มันเราใช้ดอลลาร์ก็มีแบงก์ดอลลาร์ใช่ไหมเราใช้เงินบาทก็มีแบงก์บาทใช่ไหมมีเหรียญบาทแต่ในโลกของอินเทอร์เน็ตมันเป็นเงินที่มันไม่มีตัวตน เขาเรียกว่าคริปโตเคอเรนซีเนาะโอ้ชื่อมันก็มาใหม่ละคริปโตเคอเรนซีนะครับ จริงๆมันก็ไม่ใช่เรื่องใหม่มันก็เกิดขึ้นมาหลายปีแล้วล่ะแต่ว่าตอนนี้มันก็เริ่มโด่งดังแล้วก็อยากจะคุยให้ท่านฟังว่ามันก็เป็นเรื่องที่เราต้องเรียนรู้นะครับเขาเรียกว่าเงินอินเทอร์เน็ตหรือเงินในโลกของ โลกเงินยุคใหม่อะที่มันไม่มีตัวตนนะจับต้องไม่ได้อะครับก็คือแล้วไอ้เหรียญที่มันเงินที่สกุลเงินที่มันใช้กันอย่าง ที่มันแข็งๆกันทุกวันนี้ก็คือ บิตคอยหรือ Ethereum นะครับอันนี้นะครับก็คุยกันมาแค่นี้เนี่ยก็จะจบแล้วนะครับจะกลับบ้านแล้วเนี่ยนะครับก็คือคุยกันเรื่องว่ามัน บิตคอยก็คือเงินบิตคอยเนี่ยตอนนี้เมื่อก่อนมัน1บิตคอยมันราคาไม่กี่ร้อยบาทแต่ตอนนี้มันกลายเป็นล้านบาทแล้วนะครับเดี๋ยวว่างๆจะมาคุยเรื่องบิตคอยให้ฟังนะเดินคุยกันมาแล้วก็ได้ฟังเรื่องได้ออกกำลังกายนะครับสวัสดีครับนี่ก็ เดินชมกันไปแล้วก็ มาชมหาดบางแสนในยามเช้าแบบนี้เนี่ยนะครับมันก็โอเคบรรยากาศตอนเช้าได้พาท่านผู้ชมมาเดินออกกำลังกายอย่างที่บอกนะครับช่วงนี้เราต้องใช้ร่างกาย รักษาตัวเองก่อนนะครับออกกำลังกายรักษาร่างกายตัวเองให้ดีเพื่อที่จะ ต่อสู้ <laughs> มีชีวิตที่ยาวนาน เพื่อจะได้เห็น ในโลกเรามีการเปลี่ยนแปลงมากผมก็ยังไม่ได้เริ่มใช้เลยนะครับบิตคอยเนี่ยนะครับก็กำลังเริ่มศึกษาแล้วก็อยากจะเรียนรู้ว่าเพื่อนเล่าให้ฟังว่านะครับไอ้บิตคอยเนี่ยมันก็เป็นเงินที่มันจับต้องไม่ได้แต่ว่ามันอยู่ในโลกของอินเทอร์เน็ตตอนนี้ถ้าเกิดว่ามันเป็นเงินที่ตอนนี้เขาใช้ในการลงทุนแล้วไอ้บิตคอยเนี่ยนะครับมันก็จะแบบ เคลื่อนไหวขึ้นลงเนี่ย หวือหวามากเลยนะครับในช่วงเวลา1นาทีเนี่ยมันเปลี่ยนราคาตลอดเวลาเลยนะครับทุกวันนี้เนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าเราอยากจะซื้อรถสักคันนึงเนี่ยเราก็มีเงินอินเทอร์เน็ตใช่ไหมก็คือบิตคอยนี่แหละมันอยู่ในมือถือเรานี่แหละมันอยู่ในอากาศนี่แหละนะเราก็ซื้อมันไว้แล้วเราก็เดินไปร้านรถยนต์แล้วก็อยากได้ รถยนต์สักคันหนึ่ง แล้วก็ ไปดูละโตโยต้า ชอบใจเงินรถโตโยต้ามากเลยแล้วก็ มีเงิน อินเทอร์เน็ตอยู่ใช่ไหมเราก็สามารถที่จะ transfer เงินอินเทอร์เน็ตมาเป็นเงินบาทนะแล้วก็ transfer เงินบาทเข้าแบงก์เราใช่ไหม สมมติผมใช้แบงก์กรุงศรีก็ transfer เข้าแบงก์กรุงศรีแล้วก็ใช้แอปแบงก์กรุงศรีโอนเงินให้กับเจ้าของรถโตโยต้าไปเลยขับรถโตโยต้ากลับบ้านเลยวันนี้ไปซื้อรถไม่ต้องใช้เงินแล้วทีนี้ไอ้เงินบิตคอยหรือเงินอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะครับมันก็มีการขึ้นลงและตอนนี้ช่วงนี้ มันก็ การที่จะเป็นเจ้าของบิตคอยได้เนี่ยเขาบอกมันมี2วิธีวิธีที่1ก็คือ ไปขุด ไปขุด <laughs> เหมือนขุดทองเลยจริงๆนะไอ้บิตคอยมันก็เหมือนทองอะเป็นทองที่มันไม่มีตัวตนอะเป็นทองที่มัน ไม่มีจับต้องไม่ได้นะครับแต่ว่าเรารู้ค่ามันมีการยอมรับนับถือกันทั่วโลกแล้วตอนนี้เนี่ยนะครับก็คือ มันจะอยากจะเป็นเจ้าของบิตคอยประการที่1ก็คือจะต้องไปขุดเป็นนักขุดประมาณนั้นขุดไปก็เหมือนขุดทองนะแต่ว่าไม่ใช่ใช้จอบใช้เสียมขุดนะครับใช้คอมพิวเตอร์ขุด <laughs> ฟังแล้วเป็นเรื่องตลกเหมือนเรื่องหนังไงไม่รู้เหมือนเรื่องอวกาศมันใช้คอมพิวเตอร์ขุดนั่งขุดกันอยู่หน้าจอเนี่ยนะครับ นั่งจุดขุดทองอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์ได้มา1เหรียญเขาบอกว่าเมื่อก่อนนะได้มา1เหรียญลูกน้องเล่าให้ฟังนะบอกเมื่อก่อนได้มา1เหรียญก็ไปขุดนะได้มา1เหรียญเอาไปซื้อรองเท้าได้คู่หนึ่งไม่พอรองเท้าซื้อรองเท้าแตะได้30กว่าบาทประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวนี้บิตคอย1เหรียญมันกลายเป็น มันเคยขึ้นไปถึง 60,000 US หรือเปล่า60,000 US อะก็คือล้านกว่าบาทกับ2ล้านอะ แต่วันนี้วันที่ผมพูดอยู่เนี่ยมันประมาณล้านสามอะล้านสาม แต่มันขึ้นลงทุกนาทีนะครับขึ้นลงทุกนาทีเลย ล้าน1,300,000 บาทประมาณนั้นล้านสามล้านสี่อะขึ้นลงอะคิดดูแล้วกันว่า เขาบอกว่าไอ้ตัวบิตคอยเนี่ยในโลกนี้มันมีข้อจำกัดด้วยนะครับมันมีแค่21ล้านเหรียญแค่นั้นเองรายละเอียดผมก็ยังไม่รู้เยอะนะครับแต่ว่าอยากจะคุยท่านผู้ฟังได้เข้าใจว่าโลกมันเปลี่ยนมากเลยนะตอนนี้มันมีเงินมันมีทองแบบจับต้องไม่ได้ด้วยนะครับก็คือเป็นทองที่อยู่ในโลกของอินเทอร์เน็ต <laughs> ฟังแล้วเหมือนหนังอวกาศไงก็ไม่รู้นะเพราะฉะนั้นก็เราก็ต้องเรียนรู้ผมก็จะพยายามเรียนรู้เพราะมันต้องทันโลกไงถ้าเขาบอกว่าถ้าเราอยู่ในโลกปัจจุบันนี้แค่ เราหยุดเดินเนี่ย เราไม่ต้องเดินตามหรอกแค่เราหยุดเดินหรือเดินช้าลงเนี่ยโลกมันก็ไปไกลกว่าเราแล้วมันไปเร็วกว่าเราแล้วนะเพราะฉะนั้นมันก็ต้องเรียนรู้ผมอยากจะเล่าว่าทุกวันนี้อย่างผมอยู่บริษัทประกันชีวิตเนี่ยนะครับก็ทุกวันนี้ก็ขายประกันโดยที่ไม่ต้องพบหน้ากันนะครับอย่างอยู่คนละจังหวัดลูกค้าอยู่จังหวัดเชียงรายแต่ผมอยู่จังหวัด Cholburi เนี่ยนะครับก็เปิดiPad โทรศัพท์คุยกันนะครับแล้วก็เปิด iPad แล้วก็เซ็นกัน ยื่นข้อเสนอกันทางออนไลน์นะครับยื่นข้อเสนออธิบายกันทางออนไลน์ว่ามีให้ความคุ้มครองสวัสดิการแบบนี้แบบนี้สวัสดิการค่ารักษาพยาบาลแบบนี้แบบนั้นแบบโน้นมีวงเงิน3ล้านจ่ายเบี้ยประกัน 40,000 อะไรแบบนี้นะครับให้สวัสดิการอะไรบ้างก็ตกลงกันทำสัญญากันนะครับก็คือมีการซื้อขายทำสัญญากันก็มีการเซ็นนะส่งลิงก์ไปให้เซ็นกันนะเซ็นกันเสร็จส่งกลับมาเอาจ่ายเงินทาง internet banking นะครับก็โอนเงินเข้ามามีการซื้อขายก็ต้องจ่ายเงินเข้ามาผมก็ทำการส่งแอปพลิเคชันทั้งหมดใบคำขอของลูกค้าที่ต้องการซื้อประกันสุขภาพเนี่ยนะครับส่งเข้าสำนักงานใหญ่ลิงก์เข้าสำนักงานใหญ่นะครับของอาริอันยุทธยาปรากฏว่าสำนักงานใหญ่ก็พิจารณาแล้วปรากฏว่าโอเคก็สุขภาพก็ดีแข็งแรงไม่มีประวัติเขาก็สืบประวัติดูนะครับจากเลขบัตรประชาชนเราเนี่ยก็สามารถสืบประวัติได้ว่าเคยเข้ารักษาที่โรงพยาบาลไหนบ้างมีประวัติค่ารักษาถ้าประวัติหรือค่ารักษาพยาบาลหรือประวัติอาชีพเนี่ยไม่มีแบ็คลิสต์ไม่มีการเคลมหรือมีโรคร้ายแรงประจำตัวเนี่ยนะครับบริษัทก็จะพิจารณาอนุมัติเสร็จเขาก็จะถามว่าตกลงจะเอากรมธรรม์เป็นแบบกระดาษหรือกรมธรรม์เป็นแบบอินเทอร์เน็ตเขาก็บอกว่าเราก็บอกเอ้ยคนรุ่นใหม่ก็บอกไม่เอาเราเอากระดาษมาก็ มาเก็บเสียเวลาเก็บก็ อนุมัติกรมธรรม์เป็นอยู่ในอินเทอร์เน็ตเขาก็ส่งกรมธรรม์ให้ทางอีเมลนะครับส่งให้ทางอีเมลเสร็จลูกค้าก็เปิดอ่านกรมธรรม์ตามเงื่อนไขปุ๊บก็ถือว่าเซ็นรับยอมรับเงื่อนไขของกรมธรรม์ฉบับนี้กรมธรรม์ฉบับนี้ก็มีผลคุ้มครองเลยนะครับแต่ถ้าเป็นค่ารักษาพยาบาลก็ต้องมีระยะเวลารอคอย1เดือนแต่ถ้าเป็นอุบัติเหตุหรือเป็นอะไรก็จะคุ้มครองทันทีไม่มีการจ่ายเงินและบริษัทอนุมัติเนี่ยนะครับ แล้วก็ ค่าคอมมิชชั่นก็อนุมัติจ่ายให้กับคนขายได้เลยก็เข้าบัญชีธนาคารอะไรประมาณนี้ภายในไม่กี่วันนะอันนี้ก็คือเป็นการทำอาชีพออนไลน์นะครับการขายประกันออนไลน์ทุกวันนี้นะโดยไม่ต้องเจอหน้ากันแต่ว่า ถ้าเราจะต้องขายประกันกันแบบออนไลน์เนี่ยนะครับมันก็ต้อง รู้จักกันก่อนนะครับถึงจะมีความเชื่อถือกันนะครับก็อันนี้ก็อยากจะเล่าให้ฟังว่าโลกมันก็มีการเปลี่ยนแปลงไปถึงขนาดนี้แล้วในช่วงสถานการณ์โควิดเนี่ยนะครับอยากเล่าให้ท่านผู้ฟังฟังว่า เมื่อก่อนเราต้องเวลาจะประชุมอะไรกันนี่ครับบริษัทเนี่ยเคยจัดประชุมทีเป็นพันๆคนก็ต้องไปเปิดห้องสัมมนาที่เมืองทองธานีหรือไม่ก็ที่ไบเทคเนี่ยนะครับแล้วก็ต้องโอ้ยพวกผมก็ต้องตื่นกันแต่เช้าเลยทีเดียวนะครับขับรถกันไปจอดรถต้องแต่งตัวอย่างดีเข้าห้องประชุมนะต้องแต่งตัว ทำหน้าทำผมกันไปเนี่ยนะครับแล้วก็ต้องมีการเปิดประชุมยิ่งใหญ่อลังการเข้าไปจองที่นั่งคนนั่งเป็นพันคนเพื่อแล้วก็มีวิทยากรขึ้นมาบรรยายเมื่ออาทิตย์ที่แล้วบริษัทก็ทำไม่ได้นะครับแต่ก็ต้องการปิดประชุมตัวแทนทั่วประเทศจะทำอย่างไรเขาก็เปิดห้องประชุมทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะครับทางเว็บไซต์เนี่ยนะครับทาง Zoom ทาง Webex เนี่ยนะครับก็เปิดเราก็เอามือถือมาเลยเราก็เข้าร่วมประชุมลงทะเบียนเข้าร่วมประชุมแล้วก็ได้เห็นหน้าวิทยากรได้ฟังเสียงอย่างชัดเจนได้เห็นบรรยากาศแต่ว่าเราไม่ได้เห็น เพื่อนร่วมประชุมท่านเองว่าพันคนเนี่ยมันนั่งกันอยู่ตรงไหนบ้างแล้วก็ทุกคนก็นั่งอยู่อย่างผมก็นั่งประชุมเราก็นั่งอยู่บ้านนะถอดเสื้อมันร้อนนี่นะถอดเสื้อแต่ก็นั่งฟังประชุมแต่เกิดบางคนก็แต่งตัวหล่อๆก็เปิดหน้าจอนะโชว์หน้าซะหน่อยอะไรเงี้ยนะครับก็ได้เนื้อหาสาระนี่ก็ได้ครบถ้วนจากที่บริษัทต้องการสื่อให้พวกเราทราบเราก็ได้รู้โลกมันเปลี่ยนไปจริงๆครับเราประชุมกันอยู่ทางบ้านอยู่มุมไหนเอ๊ะต่อไปถ้าเกิดโควิดมันระบาดนานๆเนี่ยต่อไปพวกเราจะติดนิสัยแบบนี้กันหรือเปล่าไม่รู้โอ้ไปประชุมก็ไม่ต้องบางคนอาจโทษทีนะอาจจะนั่งแก้ผ้าอยู่บ้านประชุมยังได้เลยอยู่ในห้องน้ำก็ประชุมได้ในรถก็ประชุมได้นะฮะนั่งขี้อยู่ก็ประชุมได้นะก็แค่ เปิดโทรศัพท์มือถือแล้วก็ได้ฟังข้อมูลต่างๆหมดเลยอยู่มุมไหนมันก็สะดวกสบายมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดโควิดมันระบาดเป็นนานๆ คนไทยอาจจะติดนิสัยการประชุมทางโทรศัพท์จนบอกประชุมจริงๆไม่อยากไปแล้วโอ้ยต้องมาแต่งหน้าทำผมเสียค่าเวลา ฝ่ารถติดไปนั่งประชุมโอ้ยกว่าจะได้ไปได้มาประชุมเสร็จวันหนึ่งเต็มๆเลยตอนนี้เขาประชุมชั่วโมงเราก็นั่งประชุมชั่วโมงหนึ่งก็เต็มๆวันเลยก็ได้เหมือนกันแต่ว่า เนื้อหาสาระเราก็ได้แต่ว่าเราอาจจะไม่ได้ได้บรรยากาศของการในห้องประชุมผมมีโทรศัพท์มา เดี๋ยวผมขอปิดโทรศัพท์ก่อนนะครับ ผมขอปิดไปก่อนเดี๋ยวขอโทรกลับก็อยากจะเล่าให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมฟังต่อนะครับอันนี้ผมก็เดินเนี่ยออกกำลังกายอยู่บนหาดบางแสนเนี่ยก็เดินได้เกือบ ครึ่งชั่วโมงแล้วครับเนี่ยก็เหงื่อแตกแล้วล่ะได้ดูบรรยากาศได้ ฟังเสียงน้ำทะเล หาดบางแสนนี่ก็เปลี่ยนไปเยอะนะครับช่วงโควิดเห็นไหมครับ คนก็น้อยนะไอ้พวกที่เป็นเขาเรียกอะไรนะล่มผ้าใบเตียงเนี่ยก็หายไปหมดแล้วไม่มีนะเขาก็ไม่ให้มันขายของแล้วเหมือนฟื้นฟูหาดเลยนะครับก็มีแต่ต้นมะพร้าวแล้วคนก็มาเดินออกกำลังกายกันก็ไม่เยอะมากครับคนก็น้อยนะครับก็ ได้มาเดินออกกำลังกายเป็นสถานที่ออกกำลังกายของคนชลบุรีไปโดยปริยายแต่ว่าคนก็ไม่ค่อยมากันเป็นส่วนใหญ่ทุกคนก็อยู่บ้านกันหมดนะครับเพราะกลัวสถานการณ์ตอนนี้นะ ใครจะอยากไปเดินหาดบางแสนแต่หารู้ไหมว่านี่ไปขนาดผมไปเดินนะผมก็ต้องป้องกันตัวเองนะครับต้องใส่หน้ากากไม่กล้าที่จะถึงแม้จะคนน้อยก็เถอะแต่มันก็เผลอไม่ได้เดี๋ยวแวบขึ้นมาแล้วก็เราจะรู้ได้ไงว่าคนที่เดินมาเฉียดเราเนี่ยเขาเป็นโควิดหรือเปล่าทุกวันนี้มันก็ต้องเห็นแก่ไม่ใช่เห็นแก่ตัวทุกเราต้องป้องกันตัวเองไว้ก่อนล่ะครับเพราะทุกวันนี้มันไว้ใจใครไม่ได้มันก็ต้องเสมือนว่าเอาละโทรมาอีกแล้วเดี๋ยวผมขอ สวัสดีครับคุณพี่ผมขออนุญาตนะครับเดี๋ยวผมโทรกลับได้ไหมครับแป๊บเดียวนะครับโอเคนะครับครับมาต้องบอกกับท่านผู้ชมไปก่อนว่าผม ขอคุยกับท่านผู้ชมทางบ้านก่อนอันนี้ก็เป็นลูกค้าแล้วครับจะโทรมาคุยแต่เช้าเลยเอาเป็นว่าผมก็ได้เดินออกกำลังกายอย่าลืมนะครับการเดินออกกำลังกายก็เป็นเรื่องที่ จำเป็น สำหรับทุกคนนะ การเดินอยู่กับบ้านก็ได้เดินกับเครื่องวิ่งก็ได้แต่ถ้าเดินกับเครื่องวิ่งเนี่ยนะครับไอ้ลู่วิ่งผมก็ซื้อไว้ที่บ้านนะครับแต่มันเดินแล้วมันก็แบบอยู่คนเดียวอ่ะแต่การไปเดินอย่างนี้ก็ได้นะได้เห็นบรรยากาศได้เห็นต้นมะพร้าวได้เห็นน้ำทะเล บ้านผมก็อยู่ห่างจากหาดบางแสนไม่ไกลก็ได้เดินชมแล้วก็พาข้อดีคือได้พาท่านผู้ชมเนี่ยเดินไปด้วยกันนะเดินออกกำลังกายไปด้วยกันแต่ว่าผมได้ออกกำลังกายนะท่านผู้ชมได้ออกหรือเปล่าอยู่บ้านได้ออกกำลังกายเมื่อกี้ได้พูดถึงเรื่องเงินอินเทอร์เน็ตไปส่วนหนึ่งแล้วนะครับก็ตอนนี้ก็เลยการที่มีโควิดเนี่ยมันก็เลยทำให้ผมได้มีเวลา อยู่กับบ้านอยู่กับตัวเองแล้วก็ได้เข้าไปศึกษาว่าไอ้บิตคอยน์คริปโตเคอเรนซีเนี่ยมันเป็นอย่างไรก็เพิ่งเรียนรู้แหละครับว่ามันเป็นอย่างไรแต่ว่าส่วนใหญ่เขาจะลงทุนกันทางด้าน investment นะเพราะว่าการเก็บเงินในปัจจุบันนี้ถ้าเราเก็บฝากไว้กับธนาคารเนี่ยทุกวันนี้มันก็ มันได้ผลตอบแทนน้อยมากเลยเงินดอกเบี้ยมันก็ได้น้อยมากเลยครับมันได้น้อยกว่าค่าเงินเฟ้อที่มันเพิ่มขึ้นพูดง่ายๆว่าเรามีเงิน1ล้านบาทเก็บไว้ในธนาคารอีก10ปีมันเหลือไม่ถึงล้านนะครับมันค่ามันหายไปคือแค่ไปเราไปซื้อก๋วยเตี๋ยวนะวันนี้ก๋วยเตี๋ยวชามนึง50บาท40บาท50บาทแต่ว่าอีก10ปีข้างหน้าก๋วยเตี๋ยวอาจจะชามละ100บาทเราก็ไม่รู้ยังยศคิดไปย้อนหลังก็แล้วกันว่าเมื่อก่อนก๋วยเตี๋ยวมันก็ชามละ10บาทเดี๋ยวนี้มันก็ 40-50 บาทแล้วนะครับ10บาทมันก็ไม่มีแล้ว เงินมันก็ด้อยค่าลงไปที่จะเอาเงินไปลงทุนตรงไหนช่วงสถานการณ์ตรงนี้ก็หลายคน มากเลยทีเดียวเขาก็เอาเงินลงทุน ไปซื้อบิตคอยน์ซึ่งเป็นเงินเรียกว่าเงินอากาศใช่ไหมเงินที่จับต้องไม่ได้ <laughs> เงินอากาศ <laughs> บางคนก็กลัวเอ๊ะแล้วมันเกิดมันหายไปทำไงมือถือหายไปทำยังไง <laughs> เงินมันไม่หายไปด้วยเหรอเงินมันอยู่ในมือถืออ่ะเราก็ต้องจำเว็บไซต์เราก็จำอีเมลตัวเองให้ได้จำ password จำคือเป็นเรื่องใหม่ที่ทุกคนต้องหัดจำนะต้องหัดจดไว้บางทีจด จดไว้คนไปรู้ความลับของเราก็ต้องหัดจำนะครับเราทุกวันนี้เราต้องจำคืออะไรบัญชีธนาคารเนี่ยเราต้องจำแล้วอย่างน้อยหนึ่งบัญชีละธนาคารอะไรก็ได้ที่คุณเปิดไว้นะครับเลขบัตรประจำตัวประชาชนก็จำเป็นต้องจำให้ได้เลขโทรศัพท์มือถือบางคนก็จำโทรศัพท์มือถือตัวเองได้เพราะบอกว่าไม่เคยโทรเข้ามือถือตัวเองไงก็เลยจำมือถือไปแต่เราต้องจำนะครับมือถือตัวเอง เลขบัตรประชาชนตัวเอง13หลัก แล้วที่จะต้องจำเพิ่มขึ้นมาก็คือ นอกจากบ้านเลขที่ตัวเองนะต้องจำไม่ได้นะบางคนจำบ้านเลขที่ตัวเองไม่ได้ก็คือต้องจำอีเมลตัวเองให้ได้กับ password สำคัญมากบางคนบอกว่าจำ password ตัวเองไม่ได้จำอีเมลแล้ว password เนี่ยก็ต้องตั้งให้จำยากๆด้วยนะครับไม่ใช่ว่าโอ้โหใช้พื้นๆใช้ชื่อตัวเองนามสกุลตัวเองอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้นะครับมันจำง่ายเกินไปหรือเบอร์มือถือตัวเองมันจำง่ายเกินไปมันเขาเลยจะต้องบอกว่ารหัสเนี่ยมันจะต้องแบบเป็นอักษรตัวใหญ่อักษรตัวเล็กก็ต้องเป็นอักษรภาษาอังกฤษนะครับ อักษรตัวใหญ่อักษรตัวเล็ก แล้วก็มีเลขด้วยก็ต้องตั้งให้มันจำยากๆแต่ให้คนอื่นจำยากแต่เราต้องจำง่ายเราต้องจำไว้ให้ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องจำเป็นและสำคัญเพราะจะเข้าอะไรเข้าเว็บไซต์อะไรมันต้องใช้รหัสผ่านหมดนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะต้องรู้จักบิตคอยน์เรารู้จักเงินอินเทอร์เน็ตเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราต้องรู้จักก่อนก็คือเราต้องรู้จักอีเมลนะ <laughs> ถ้าบอกว่าจะไปเล่นบิตคอยน์รู้จักอีเมลถ้าอีเมลไม่เป็นเนี่ยก็อย่าไปเล่นเลยนะครับเดี๋ยวหายไปเปล่าๆเราก็ต้องเริ่มที่จะต้องรู้จักอีเมล แต่ผมเชื่อว่าคนที่มาดู YouTube ผมเนี่ยมันก็ต้องผ่านอีเมลอยู่แล้วล่ะนะครับหรือบางคนก็แบบนั่งดูลูกหลานเปิดให้ดูแต่ว่ามันก็ต้องเรียนรู้ไว้นะครับว่ามันเป็นเรื่องจำเป็นสำหรับโลกปัจจุบันและโลกในอนาคตที่เราจะอยู่ต่อไปข้างหน้านะครับเพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับเรื่องอีเมลเกี่ยวข้องกับเรื่องโลกยุคใหม่แล้วเราก็ต้องพยายามให้ทันโลกนะครับเพราะทุกวันนี้บางคนก็ยังเป็นคนรุ่นเก่า ตอนนี้เด็กรุ่นใหม่ การปิดกั้นข่าวสารของเด็กรุ่นใหม่เราจึงทำยากขึ้นไง เพราะฉะนั้นเด็กรุ่นใหม่เนี่ยเขาจะรู้เรื่องได้เยอะกว่าคนรุ่นเก่าเยอะเพราะว่าโลกเขากว้างแล้วเขามีความคิดเป็นคนเป็นตัวของตัวเองมากยัง น้องๆหลายคนใช่ไหมเขาก็รู้เรื่องบางคนปิดกั้นข่าวสารอะไรรัฐบาลพยายามปิดกั้นข่าวสารอะไรหรืออะไรต่ออะไรพยายามปิดกั้นข่าวสารอะไรเงี้ยมันก็ปิดกันไม่ได้หรอกครับบางคนนะพยายามสร้างภาพให้เป็นนักบุญอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เนี่ยมีข่าวไงจับนักบุญไงจับนักบุญเนี่ยเป็นนักต้มตุ๋นน่ะจับนักบุญเนี่ยที่โอ้โหคนยกย่องกันเลยเป็นคนดีสีสังคมคนดีสีประเทศอะไรโอ้โหไปทำโน่นนี่นั่นนะ เป็นเศรษฐีใหญ่จากอันธพาลกลายมาเป็นเศรษฐีแล้วกลายเป็นนักต้มตุ๋นเนี่ยเห็นไหมเพราะว่าโลกอินเทอร์เน็ตเนี่ยในปัจจุบันนี้คุณก็ไม่สามารถจะหลอกคนรุ่นใหม่ได้แล้วล่ะเพราะนั้นถ้าจะเป็นคนดีมันก็ต้องดีจริงอ่ะคือถ้าจะเป็นอะไรจะไปหลอกลวงเขามันโอ้ยปกปิดข่าวโน่นนี่นั่นเนี่ยนะ มันปิดไม่มิดสมัยก่อนอาจจะปิดกันได้นะก็เพราะว่าเมื่อก่อนสื่อที่มันจะถึงประชาชนหรือถึงคนรุ่นใหม่มันก็มีแค่อะไร วิทยุ AM FM แล้วก็อะไรอ่ะ หนังสือพิมพ์ก็มีไม่กี่ฉบับก็เป็นของค่ายนั้นค่ายนี้แล้วก็ทีวีก็มี3579ซึ่งแต่ละ ช่องทีวีมันก็ไม่มีอิสระไงคือนักข่าวจะมาพูดอะไรอิสระก็ไม่ได้เพราะว่าเจ้าของทีวีมันเป็นใครล่ะ สถานีกองทัพบกช่องนั้นช่องนี้สถานีทีวีก็เป็นของกองทัพนะเพราะฉะนั้นเราจะไป ไอ้คนที่จัดรายการจะไปพูดอะไรที่ก็ต้องเกรงใจเจ้าของช่องทีวีไงนะเกรงใจเจ้าของช่องอย่าง เจ้าของช่องสถานีโทรทัศน์ไงทุกคนก็ต้องเกรงใจเกิดไปพูดผิดหูเจ้าของสถานีเขาทำไงเขาก็ไม่ให้เราออกทีวีไงเพราะฉะนั้นแต่ทุกวันนี้ทุกคนเนี่ยสามารถมี ทีวีหรือมีพื้นที่ข่าวของตัวเองได้โดยการที่เรามีมือถือเรามีอินเทอร์เน็ตเราเปิดช่อง YouTube เราเปิด Facebook เราก็สามารถจะสื่อสารกับคนอื่นได้แล้ว Facebook มือถือมันจะไม่มีประโยชน์เลยถ้าเกิดว่าเรามีอยู่คนเดียวนึกออกไหมคือเราถ้าเรามีคนเดียวเราจะไปสื่อสารกับใครเรามีแฟกซ์อยู่เครื่องเดียวเราไม่รู้จะแฟกซ์หาใครเรามีไลน์อยู่คนเดียวเราไม่รู้จะไลน์หาใครแต่ทุกวันนี้ทุกคนเขามีกันหมดไงทุกคนเขามีกันหมด มันจึงสื่อสารกันได้ไงเพราะไอ้มูลค่าของพื้นที่เนี่ยมันก็อยู่ที่ว่าเราสื่อสารกับคนรอบข้างได้อย่างผมเนี่ยผมทำช่อง YouTube มีคนติดตามผม 200,000 กว่าคนผมก็มีพื้นที่ที่แบบผมจะสื่อสารกับคน 200,000 กว่าคนได้อย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมครับพวกเราก็ต้องพยายามที่จะศึกษาแล้วก็ต้องมีพื้นที่สื่อสารเพราะฉะนั้นการนักข่าวยุคใหม่เนี่ยเราก็เลือกดูได้ไงเราไม่จำเป็นต้องไปดูแต่ ช่องเดิมๆโอ้โหมันมีทีวีเป็นร้อยเป็นพันช่อง YouTube 1ช่องก็คือทีวี1ช่องนั่นแหละใช่ไหมล่ะเราก็เลือกดูได้เลยเราไม่ชอบใจตรงนี้เราก็ปัดเนี่ยอย่างท่านผู้ชมบอกว่าฉันอยากดูมาเดินอะไรถึง ก็ไม่ต้องดูฮะก็ไปดูตรงอื่นมาดูให้ไหมเสียเวลาท่านบอกมาเดินออกกำลังกายได้ดูวิวบางแสนด้วยแล้วก็ฟังผมคุยไปด้วยมีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างก็แล้วแต่ก็ดูได้นะครับอันนี้คือเรื่องที่แบบว่ามันเป็นอิสระของคนดูเราแค่คลิกหรือปัดนิ้วอย่างเดียวเราก็ไม่ต้องดูแล้วนะครับเพราะฉะนั้นการขายของทุกอย่างวันนี้มันก็จะมีการซื้อขายออนไลน์บริษัท Lazada เนี่ยเขาไม่ต้องผลิตสินค้าอะไรเลยแต่เขาขายของเป็นอะไรนะเป็นห้างที่ใหญ่ที่สุดในประเทศใหญ่มากเลยนะครับเพราะฉะนั้นห้างมันก็กลายเป็นอยู่ในอากาศไปแล้วนะครับพื้นที่มันอยู่ในอากาศไปแล้วการซื้อขายมันก็ซื้อขายทางออนไลน์ อะไรพวกนี้นะครับเพราะนั้นก็โลกมันเปลี่ยนไปเยอะจริงๆจนแบบผมมีความรู้สึกว่าในช่วง10 ปีที่ผ่านมานี้ย้อนหลังไปเนี่ยนะครับก็โลกเปลี่ยนไปเยอะมากและโลกเปลี่ยนไปเยอะมากยิ่งขึ้นเมื่อมีโควิดเราต้องมาใช้อินเทอร์เน็ตกันอย่างมากมายทุกคนนะต้องเข้าถึงอินเทอร์เน็ตวันนี้ถ้ามือถือหายไป หรืออินเทอร์เน็ตที่บ้านเสียหรือไม่ได้ไปจ่ายอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะครับเราก็รู้สึกว่าเราเครียดมากเลยติดต่ออะไรไม่ได้เนี่ยนะครับเรารู้สึกว่าเราไม่ได้รับข้อมูลข่าวสารผมไม่ได้เปิดทีวีมานานแต่ว่าเรามาดูข่าวทางอินเทอร์เน็ตแทนซึ่งมันทันสมัยกว่าเยอะเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมครับก็อย่างที่บอกแล้วก็ต้องพยายามเนี่ยผมก็เดินมาจนเนี่ยแดดส่องแล้วนะครับเดินกลับแล้วล่ะครับ นะ อากาศก็ดีๆนะคนก็น้อยมาเดินออกกำลังกาย อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมครับดูแลรักษาตัวเอง ให้รอดปลอดภัยจากโควิดแล้วก็พยายามไปฉีดวัคซีนถึงแม้ว่าเราจะไม่มีโอกาสเลือกได้ว่าจะฉีดยี่ห้ออะไรแต่ฉีดไว้ก็ดีกว่าไม่ฉีดเขาบอกว่าคนตายจากการที่ไม่ฉีดวัคซีนเป็นโคโรนาไวรัสเนี่ยมีจำนวนเยอะกว่าคนที่เสียชีวิต เพราะว่าติดโคโรนาไวรัสแล้วติดไอ้โควิดเนี่ยนะครับมันตายเยอะกว่าเพราะนั้นก็อย่าไม่ต้องไปกลัวว่า ถ้าฉีดแล้วมีโอกาสตายเพราะว่าแพ้ แต่ว่า ถ้าไม่ฉีดมันตายเยอะกว่าทำไมถนนริมหาดบางแสนก็โล่งเลยทีเดียวนะครับ ก็จะกลับบ้านแล้วล่ะครับก็ได้คุยกับท่านผู้ชม ได้สาระบ้างไม่ได้สาระบ้างก็ขอบคุณมากนะครับถ้าท่านดูมาจนจบก็ขอบพระคุณมาก แล้วก็เดี๋ยวจะไปกินอาหารเช้าแล้วครับอย่าลืมนะครับรักษาตัวเองแล้วก็รักษาตัวเองให้รอดปลอดภัยจากโคโรนาไวรัสสวัสดีครับ